สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ไข่เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะครับสำหรับคนไทยไม่ว่าจะนำมาทำต้ม ผัดแกงทอดอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูเลยนะครับ ซึ่งไข่ต้มเนี่ยนะครับก็เป็นอย่างหนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับ แต่หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทานไข่ต้มเข้าไปมากๆ แล้วจะไม่ดีหรือเปล่า ต้องทานเท่าไหร่นะครับยังไงถึงจะดีต่อสุขภาพ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่าวิธีการทานไข่ต้มยังไงนะครับ ให้สุขภาพดีมีอายุยืนยาวนะครับ ให้ลองนำไปทำกันดูครับง่ายๆแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 เน้นกินไข่ต้มสุกนะครับ ต้องบอกว่าไข่สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ แต่อยากแนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มครับ เพราะว่าการที่เรารับประทานไข่ต้มเนี่ยร่างกายจะได้รับพลังงานที่น้อยนะครับ ไข่ต้ม 1 ฟองให้พลังงานทั้งหมด 75 กิโลแคลอรี่ครับ แต่ถ้าเรานำไข่เนี่ยมาทำเป็นไข่ดาวนะครับ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะได้รับพลังงานทั้งหมด 125 กิโลแคลอรี่นะครับ และถ้าเรานำมาทำเป็นไข่เจียวครับ รับประทานเข้าไปครับ ร่างกายจะได้รับพลังงานทั้งหมด 250 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นไข่ 1 ฟองนะครับ ถ้านำมาประกอบอาหารที่แตกต่างกันเนี่ย พลังงานก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ถ้าเราทานแต่ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่เจียวแบบนี้นะครับ ร่างกายจะได้รับพลังงานสูงมากๆ เมื่อเราใช้ไม่หมดไม่ได้ออกกำลังกาย พลังงานเหล่านั้นจะเปลี่ยนรูปเลยครับ กลายเป็นไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันนะครับ สะสมตามร่างกายของเราทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไขมันสะสมในเส้นเลือดด้วยนะครับ ดังนั้นหมออยากจะแนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มให้มากขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวไข่ต้มเนี่ยพลังงานต่ำมากๆ และควรเป็นไข่ต้มสุกด้วยนะครับ การที่เราต้มไข่ไม่สุกนะฮะหรือว่าทานเป็นไข่ลวกหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีว่าทานเป็นไข่ลวกได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าถ้าไข่ต้มไม่สุกเนี่ยนะครับอาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ได้รับประทานเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้ท้องเสียไม่ดีต่อลำไส้ของเรานะครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าอยากมีสุขภาพดีอายุยืนยาวนะครับรับประทานเป็นไข่ต้มสุกก็จะดีที่สุดครับ ข้อที่ 2 เติมเครื่องปรุงให้น้อยที่สุดนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าการรับประทานไข่ต้มเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รับประทานกันเพียวๆนะครับ ก็จะมีการเติมเครื่องปรุงเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นพวกซอสนะฮะน้ำปลา ซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต้องบอกว่าพวกเครื่องปรุงเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมที่สูงเหมือนกันครับ ถ้าเราจิ้มมากๆ เติมเข้าไปมากๆ แล้วร่างกายจะได้รับเกลือมหาศาลเลยนะครับ ส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนักได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าควรจิ้มแต่น้อยนะครับ เติมน้อยๆครับไม่ได้ไม่ให้เติมเลยนะครับ หมอก็เติมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เติมเลยเราอาจจะกินไข่แบบไม่มีความสุขนะครับ ก็แนะนำว่าให้เติมให้น้อยที่สุดนะครับ อย่าเติมมากจนเกินไปก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นครับ ข้อที่ 3 รับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากๆเลยครับว่าในแต่ละวันเนี่ยควรรับประทานไข่กี่ฟอง ไม่ควรเกินกี่ฟองนะครับ ต้องย้อนไปก่อนครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีคำแนะนำว่าการที่เรารับประทานไข่มากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ไขมันในเลือดสูงนะครับเกิดเส้นเลือดอุดตันได้ แต่ในปัจจุบันนะครับก็มีงานวิจัยออกมาเยอะมากขึ้นแล้วนะครับว่าการที่เรารับประทานไข่เข้าไปเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดอุดตันนะครับ ดังนั้นสามารถรับประทานได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องบอกงี้ก่อนครับว่าของทุกอย่างการที่เรารับประทานมากจนเกินไปแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับควรทานในปริมาณที่เหมาะสมครับสำหรับคนที่แข็งแรงดีนะครับไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะทานวันหนึ่ง 2-3 ฟองอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับแต่สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานโรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะครับอาจจะต้องจำกัดปริมาณสักเล็กน้อยนะครับจะวันละ1ฟองหรือว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอาจจะ 3-4 ฟองก็ได้ครับแบบนี้ไม่มีปัญหาครับสรุปนะครับกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆแค่3ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1รับประทานเป็นไข่ต้มสุกนะครับหลีกเลี่ยงพวกไข่ลวกที่ไม่สุกแบบนี้นะครับก็จะร่างกายแข็งแรงมากกว่าครับข้อที่2นะครับรับประทานไข่ต้มโดยการปรุงเครื่องปรุงให้น้อยที่สุดครับแล้วก็ข้อที่3นะครับรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมครับซึ่งคนที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับรับประทานได้เลย 2-3 ฟองต่อวันไม่มีปัญหาแต่สำหรับคนที่อายุมากขึ้นแล้วนะครับมีไขมันในเลือดสูงเป็นโรคเบาหวานแบบนี้อาจจะรับประทานให้จำกัดปริมาณลดลงสักเล็กน้อยนะครับอาจจะวันละ1ฟองหรือว่า 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ครับแนะนำเลยครับใครที่ชื่นชอบการรับประทานไข่นะครับลองรับประทานแบบนี้ดูรับรองว่าสุขภาพจะแข็งแรงนะครับแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากการรับประทานไข่แล้วอย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็จะเป็นการช่วยเสริมนะครับสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย